สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกข่าวดีสำหรับเกษตรกรนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับท่านสามารถไปเช็คข้อมูลข่าวสารเช็คเงินนะครับในระบบของท่านเลยนะครับในบัญชีธกส.นะครับหรือบัญชีอื่นๆที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่าครับเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรล็อตแรกที่จะจ่ายวันพรุ่งนี้นะครับโดยเงินช่วยเหลือนี้เป็นเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทตลอด 3 เดือนรวมทั้งหมดเป็น 15,000 บาทนะครับทีนี้รัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์นะครับได้โพสต์ Facebook ข้อความส่วนตัวนะครับบอกว่าวันนี้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับถึงความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับกระทรวงเกษตรนะครับได้มอบหมายให้สำนักเศรษฐกิจการเกษตรนะครับทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนนะครับรวบรวมและจัดทำระบบคัดกรองที่ถูกต้องนะครับเพื่อเร่งช่วยเหลือเกษตรกรโดยเงินช่วยเหลือโดยตรงผ่านบัญชีจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงกรกฎาคมนะครับเป้าหมายก็เป็นเกษตรกรไม่เกิน 10 ล้านรายนะครับซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกับการได้รับความช่วยเหลือภายใต้โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับก็คือว่าเกษตรกรคนไหนที่ได้เราไม่ทิ้งกันแล้วก็จะไม่ได้นะครับถ้าใครที่ไม่ได้เราไม่ทิ้งกันก็จะได้เกษตรกรแทนนะครับตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับทีนี้ <coughs> มีการดำเนินการจ่ายเช็คให้กับธนาคารเพื่อธกส.เพื่อการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะครับรอบแรกจำนวน 25,000 ล้านบาทและรอบต่อไปในวันที่ 20 พฤษภาคมอีก 25,000 ล้านบาทนะครับจากนั้นก็ธกส.นะครับจะเป็นการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับดำเนินการจ่ายให้รอบแรกในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับจำนวน 1 ล้านรายเป็นเงิน 5,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะจ่ายให้กับเกษตรกรทุกวันวันละ 1 ล้านรายนะครับทีนี้อย่างไรก็ตามนะครับเกษตรกรนะครับย้ำนะครับว่าพี่น้องคนไหนที่มีบัญชีธกส.แล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับวันที่ 15 ก็ไปเช็คในระบบหรือเว็บไซต์ของเขาได้นะครับหรือไปเช็คในบัญชีของท่านว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีธกส.นะครับสามารถนะครับลงทะเบียนแจ้งนะครับแจ้งบัญชีเพื่อที่จะโอนเงินเข้าธนาคารของท่านได้ผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะครับนี่คือข่าวสารข้อมูลนะครับแจ้งข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการสั่งจ่ายเงินงวดแรกวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ให้กับเกษตรกร 1 ล้านรายนะครับได้ไปเช็คกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ